ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Age of Wisdom Podcast ที่จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ ให้คุณมองชีวิตคิดเรื่องการงานแตกต่างไปจากเดิม โดยมีพี่อ้อยมนุษย์ป้าท้าเปลี่ยนโลก เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
You listening, Age of Wisdom Podcast.
หลายคนอาจคุ้นชื่อมนุษย์ป้าท้าเปลี่ยนโลก แต่หลายคนก็อาจจะเพิ่งเคยได้ยิน แล้วก็ไม่รู้จักว่าพี่อ้อยคือใคร ก็เลยขออนุญาตแนะนำตัวสักเล็กน้อย จะได้รู้จักกันนะคะ พี่เป็นมนุษย์เงินเดือนค่ะ เคยสมัครงานตั้งแต่ตอนจบปริญญาตรีอ่ะ ครั้งเดียวเอง แล้วก็ทำงานยาวมาเกือบห้าสิบปีเลย พี่อ้อยพูดถูกนะคะ ห้าสิบปี อย่าเพิ่งขำนะคะ มันเป็นเรื่องจริงค่ะ แล้วก็ยังทำอยู่นะคะ ทุกวันนี้ก็ยังทำงานต่อเนื่องมา แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหยุดเมื่อไหร่ เพราะว่ายังสนุกกับการทำงานทุกวันเลย แต่ยังไงก็อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะ ว่างานของพี่อ่ะมีแต่ความราบรื่นสมบูรณ์รุ่งเรืองก้าวหน้าสำเร็จ ไม่อะค่ะ จริงๆแล้วพี่อ้อยก็เหมือนทุกคนแหละ คือมีขึ้นมีลงมีสุขมีทุกข์มีราบรื่นมีปัญหา สลับกันไปมาแบบเนี้ย แล้วก็ไม่ว่าเราจะทำงานจนถึงเมื่อไหร่ ก็ยังต้องมีขึ้นมีลงแบบเนี้ย ตลอดไปค่ะ ตอนแรกพี่คิดว่าประสบการณ์ ห้าสิบ ปีของพี่เนี่ย โอ้ น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้คนได้มากๆเลยแหละ แต่ก็มีหลายคนบอกว่า โอ้ย เอา ห้าสิบ ปีมาเป็นตัวตั้งเนี่ย มันวัดไม่ได้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าดูในสังคมทั่วไปเนี่ย มีมนุษย์ลุงมนุษย์ป้าเยอะแยะเลยอะ ที่เป็นภาระสังคมอะ ยังเอาเปรียบสังคม ยังไม่พัฒนาตัวเอง เขาก็มีประสบการณ์หลักเกือบ ห้าสิบ ปีเหมือนมนุษย์ป้าท้าเปลี่ยนโลกนี่แหละ แล้วคุณแตกต่างยังไงเหรอ พี่อ้อยก็เลยเออจริงเนาะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ก็ต้องขออนุญาตนำประสบการณ์การทำงานบางส่วนมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะ ว่าเคยผ่านอะไรมาบ้าง อย่างน้อยก็จะได้เห็นภาพว่าประสบการณ์ของพี่อ้อยมันพอจะมีประโยชน์ได้บ้างนะคะ แม้ว่าพี่จะมีประสบการณ์ยาวนานมาเกือบห้าสิบปี แต่เชื่อไหมคะว่าพี่อ้อยอ่ะเคยถูกหมายหัวในรายชื่อคนที่จะต้องได้ซองขาว เพราะว่าบริษัทถูกเทคโอเวอร์ เคยไม่ได้เงินเดือนขึ้น ไม่ได้โบนัส ในขณะที่ทำงานล่วงเวลา โอ้โห แบบหนักมาก เคยถูกกดดันให้ลาออก เคยอยู่กับหัวหน้าที่ไม่เคยสอนงาน งานนั้นเป็นงานใหม่สำหรับพี่อ้อย แต่หัวหน้าไม่เคยสอนงาน เขาเห็นแต่ข้อบกพร่องของพี่เต็มไปหมดเลย แล้วเขาก็มีแต่ตำหนิติเตียน แล้วก็ยังไปนินทาลับหลังอีกด้วยค่ะ พี่เคยทำงานหนักมากๆ คือกลับบ้านเนี่ย สามสี่ทุ่มทุกวัน และยังต้องเอางานกลับมาทำบ้านด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพี่ไม่มีเวลาให้ลูก ลูกก็เลยเป็นเด็กมีปัญหา แต่ที่แย่ไปกว่านั้นอีกก็คือไม่มีใครเห็นคุณค่าในงานของพี่อ้อยเลย และพี่ยังเคยทุ่มเทเวลาให้งานประจำ แต่ก็จำเป็นต้องจัดสรรเวลาไปทำงานพิเศษค่ะ ถามว่าทำไมต้องทำอย่างนั้น ก็เพราะว่าพี่อ้อยมีความจำเป็นต้องหารายได้เพิ่ม นำไปใช้หนี้ค่ะ ใช้หนี้แทนสามี หนี้นั้นก็แปดหลักค่ะ จริงๆแล้วไม่เห็นหนทางว่าจะใช้หมดนะคะ แต่สุดท้ายมันก็จบลงได้ค่ะ นอกจากนี้พี่เคยทำงานท่ามกลางความกดดัน จากการถูกเจ้าหนี้นี่แหละ ทวงหนี้ บังคับให้ใช้หนี้ ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีทั้งแพ่ง ทั้งล้มละลาย แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นบุคคลล้มละลายนะคะ ก็แก้ไขได้ เรียกว่างานประจำก็กดดันสุดๆ เรื่องส่วนตัวก็กดดันสุดยิ่งกว่าประมาณนั้น พี่เคยย้ายไปสังกัดกับ top management คนหนึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยพี่เคยชูป้ายว่าคนคนนี้พี่จะไม่ทำงานด้วย คือในบริษัทเนี้ยทำงานกับใครก็ได้ แต่จะไม่ทำกับคนคนนี้ ก็เป็นที่รู้กันนะคะ แต่ว่าสุดท้ายพี่อ้อยก็ต้องไปทำงานกับคนคนนี้ค่ะ มันมีเหตุจำเป็นบางอย่าง แต่สุดท้ายก็ทำทำได้อะ อืม พี่เคยถูกขอร้องให้ไปเป็นผู้จัดการในหน่วยงานที่พี่ไม่มีความรู้ในงานนั้นมาก่อนเลย และที่หนักหนากว่านั้นก็คือไปเป็นหัวหน้าของเพื่อนที่เชี่ยวชาญงานนั้น โอ้โห มันเป็นภาวะที่กลืนไม่เข้าขายขายไม่ออก แต่ก็ผ่านมาจนได้ พี่เคยผิดหวังกับตัวเองค่ะ ผิดหวังที่ไม่เติบโตไม่ก้าวหน้า รู้สึกว่าตัวเองอ่ะเหมือนเป็ด คือรู้นั่นนิดรู้นี่หน่อย แต่ไม่ได้รู้ลึก พอไปทำงานหน่วยงานหนึ่ง ยังไม่ทันรู้ลึกเลย ก็ถูกโยกย้าย เรียกว่า แบ็กออฟฟิศ เกือบทั้ง เกือบทุกหน่วยงานอะ ที่อยู่มาเกือบหมดละ แล้วพี่ก็ยังเคยโดนกดค่ะ ไม่ให้เลื่อนตำแหน่ง อยู่ที่เดิมนั่นแหละ นานเป็นสิบปีเลย จากความที่มีคนที่ไม่ชอบเราเป็นการส่วนตัว และคนคนนั้นน่ะ เป็นคนที่มีอำนาจหน้าที่ พี่เคยได้รับมอบหมายให้ทำงานประจำเพิ่มนะคะ เพิ่มจากงานประจำเดิม อีกสองงาน แต่งานที่เพิ่มนั้นน่ะ ไม่ถูกบรรจุใน job description ไม่ได้เงินเพิ่ม แต่ใช้ effort และเวลาอย่างมหาศาล แต่พี่ก็ทำ และทำจนสำเร็จได้ พี่เคยทำงาน ห้า วันค่ะ ออกไปเรียนรู้เพิ่มเติมเองอีก สอง วัน คือใน สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ย เรียกได้ว่าไม่มีวันหยุด เพราะว่าจะทำงานสลับกับเรียนรู้ แล้วการเรียนรู้ของพี่อ้อยอ่ะ พี่ก็จ่ายเงินเองด้วยนะคะ อืม ก็ลงทุนกับการเรียนรู้เยอะมากเลย มันมีเหตุผลค่ะ นอกจากนี้เนี่ย มันก็มีเรื่องแปลกที่ว่า พี่เคยลาออกไปอยู่ต่างประเทศหนึ่งปี แต่พอบริษัทรู้ว่าพี่กลับมาเมืองไทย ก็ชวนพี่ไปทำงานตำแหน่งเดิม แล้วก็นับอายุงานต่อเนื่องให้ด้วย เหมือนไม่ได้ลาออกอะ่ะ เออ ก็แปลกดีค่ะ มีช่วงหนึ่งที่พี่ต้องทำงานตอนกลางวัน แล้วก็ตอนกลางคืนดูแลคุณพ่อ คือคุณพ่อป่วย แล้วก็พี่ก็ต้องทำงานกลางวัน เพราะว่าหยุด เอ่อ ลายาวๆไม่ได้ ก็เลยทำงานกลางวัน แล้วก็กลางคืนดูคุณพ่อ ทำให้พี่อ้อยอ่ะ ไม่ได้นอนหลายเดือนเลย ร่างกายทรุดโทรมสุดๆเลย เหมือนจะผ่านไม่ได้อ่ะ แต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้ค่ะ นอกจากนั้นก็มีเรื่องที่จะว่าขำก็ไม่เชิง แต่ก็แปลกดีคือ พี่เป็นคนคนเดียวในบริษัทที่คุยกับคนที่ไม่มีใครคบ คือคนคนนี้ไปที่ไหนก็วงแตก เขามีความรู้ความสามารถในงานนะคะ แต่เขาไม่มีมนุษยสัมพันธ์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไปที่ไหนก็วงแตก แต่พี่อ้อยเป็นคนเดียวที่คุยกับเขาได้ ส่วนคนอื่นนั้นคือ จะบอกว่ามีความจำเป็นคุยกันเรื่องงานเท่านั้น ประมาณนี้ แล้วก็พี่ก็เคยทำงานฟรีด้วยนะ คือตอนที่พี่เกษียณมาแล้วอะค่ะ บริษัทยังหาคนที่มีคุณสมบัติมาทดแทนพี่อ้อยไม่ได้ พี่ก็เลยอาสาที่จะช่วยองค์กร แล้วก็ปฏิเสธการรับค่าจ้าง ตอนนั้นพี่ช่วยบริษัทอยู่เป็นเวลาหกเดือน โดยไม่ประสงค์จะรับค่าจ้าง ประสบการณ์พี่อ้อยหลากหลายดีไหมคะ อืม แต่อย่าเพิ่งตัดสินนะคะว่าแบบอันไหนดี อันไหนไม่ดี เราค่อยๆคุยกันไป พี่อ้อยก็จะค่อยๆคลี่มุมมองหลักคิดต่างๆ ให้น้องๆได้เห็นนะคะ ซึ่งคิดว่าประสบการณ์ประมาณนี้คงพอไหวนะคะ <laughs> คงพอเป็นประโยชน์กับน้องๆที่อยู่ในวัยทำงานเนาะ เผื่อจะได้มุมมองใหม่ๆในการทำงานและการใช้ชีวิตนะคะ ส่วนการมาเป็นมนุษย์ป้าท้าเปลี่ยนโลกอ่ะ คือพี่อ้อยมี passion จากที่เมื่อกี้ เอ่อ ถ้าจับใจความได้คงเห็นว่าชีวิตพี่อ้อยมีปัญหาเยอะมาก ปัญหาเนี่ยเป็นแบบปัญหาใหญ่แล้วก็วิกฤตด้วย แต่พี่อ้อยอ่ะสามารถที่จะหลุดออกมาได้จากปัญหานั้นเนี่ย เป็นเพราะว่าตัวเองเนี่ยเปลี่ยนโลกภายใน โลกภายในนั้นก็คือคำว่า mindset ค่ะ พี่อ้อยก็เลยใช้คำว่ามนุษย์ป้าท้าเปลี่ยนโลก จริงๆแล้วมันคือการเปลี่ยนโลกภายใน หรือเปลี่ยน mindset เปลี่ยนหลักคิด ถ้าคนเราสามารถเปลี่ยน mindset ได้เนี่ย โลกภายในเปลี่ยนแล้วอะ โลกภายนอกก็จะเปลี่ยนตาม จริงๆแล้วคำว่าเปลี่ยนตามเนี่ย ไม่ใช่ว่าคนอื่นจะเปลี่ยนหรือว่าคนไม่ดีจะกลายเป็นคนดีไม่ใช่นะคะ สิ่งแวดล้อมเดิมคนเดิมเลย แต่เพราะ mindset เราเปลี่ยนเนี่ย การที่เราจะ reaction กับสิ่งแวดล้อมและผู้คนมันจะเปลี่ยนไป พอมันเปลี่ยนไปเนี่ย ไอ้ปัญหาต่างๆเนี่ย ถ้าเราไปอย่างถูกทางเนี่ย ปัญหาต่างๆมันจะลดลง แล้วมันก็จะแก้ปัญหาที่มีอยู่ได้ด้วย จากประสบการณ์ของพี่อ้อยเนี่ย แล้วพี่ก็ไปร่ำเรียนมาเพิ่มเติม ซึ่งพี่อ้อยจะเน้นเรื่อง mindset แล้วก็จิตใต้สำนึก เพราะว่ามันคือตัวหลักที่ช่วยให้พี่อ้อยแก้ปัญหาชีวิตและการงานได้ พี่อ้อยก็เลยไปร่ำเรียนด้านนี้มาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ด้วยปัญหาด้วยการเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ด้วยการเกิดผลลัพธ์ ที่ทำได้จริง มันก็เลยทำให้พี่อะทุกวันนี้กลายเป็นสวที่ยังมีพลังงานเต็มเปี่ยมในการใช้ชีวิตและการทำงาน แต่ยังไงก็ตามนะคะ แม้ว่าพี่อ้อยจะเรียกตัวเองว่ามนุษย์ป้า แต่พี่เป็นมนุษย์ป้าที่ ไม่มีประเด็นเรื่อง generation gap ใดๆทั้งสิ้นนะคะ และพี่ก็พร้อมมาก มากแบบกอไก่ล้านตัว ที่จะเปิดกว้างในการ เป็นได้ทั้งผู้ส่งสารแล้วก็ผู้รับสาร ดังนั้นทุกคนเนี่ยสามารถแชร์แลกเปลี่ยนกับพี่อ้อยได้ทุกเรื่องเลยนะคะ อยากให้มองพี่อ้อยว่าเป็นพี่สาวหรือเพื่อนร่วมงาน ที่อยู่ในโลกใบเดียวกันก็คือโลกของคนทำงานค่ะ ได้รู้จักพี่อ้อยกันแล้ว คราวนี้มาถึงตอนสำคัญแล้วนะคะ ว่าทำไมมนุษย์ป้าท้าเปลี่ยนโลกอ่ะ ถึงมาได้จับมือกับมนุษย์เงินเดือนพันใหม่ คือพี่รู้จักและติดตามผลงานของดอกเตอร์รพีรัตน์ ผู้ก่อตั้งเพจมนุษย์เงินเดือนพันใหม่มานานหลายปี แล้วก็ได้เห็นว่า เราทั้งสองคนเนี่ย เราต่างทำเรื่องเดียวกันค่ะ คือเรามีเป้าหมายในการช่วยเหลือผู้คนให้ดำเนินชีวิตอย่างแข็งแรง ในสภาวะการต่างๆของชีวิต แต่ถ้าสมมติว่าพี่อ้อยสามารถนำประสบการณ์ด้านการทำงานของพี่มาแบ่งปัน ในเพจมนุษย์เงินเดือนพันใหม่ได้ ก็จะสามารถช่วยเหลือผู้คนได้กว้างขวางเพิ่มขึ้น พอเราหารือร่วมกันแล้วเนี่ย เราก็มีความเห็นตรงกันค่ะ ว่าให้สร้างช่องทางสื่อสารผ่านพอดแคสต์ ในชื่อ Age of Wisdom สำหรับใช้แบ่งปันเรื่องราวประสบการณ์ของพี่อ้อย ในแง่คิดมุมมองของพี่อ้อย เพื่อประโยชน์ของคนทำงาน ไม่เฉพาะในเพจมนุษย์เงินเดือนพันใหม่ แต่ว่าประโยชน์ของคนทำงานที่มีโอกาสได้รับฟังพอดแคสต์นี้ ให้สามารถทำงานได้อย่างมีความสุข จากประสบการณ์บางส่วนที่พี่อ้อยเล่ามา บางข้อคงอาจจะตรงกับบางคนที่เคยเจอหรือเจออยู่ หรือบางคนอาจจะยังไม่เคยเจอก็ตามเนี่ย แต่ พี่อ้อยคิดว่ามันสะท้อนสิ่งหนึ่งให้เห็นค่ะ สิ่งนั้นก็คือ ทุกคนเจอปัญหา คุณไม่ได้เจอปัญหาอยู่คนเดียว ปัญหาเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่ทุกคนต้องเจอ ไม่ว่าไว้ไหนตำแหน่งไหนยุคไหนบริษัทไหนงานอะไรรูปแบบไหนองค์กรใด อันเนี้ย ไม่มีที่ไหนที่ไม่ต้องเจอปัญหา แต่จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเกิดว่าสามารถเราเอ่อสามารถเผชิญปัญหาได้อย่างเข้าใจ แล้วก็รับมือได้อย่างเหมาะสม ไว้พี่อ้อยจะค่อยๆชวนคุย แล้วก็ยกตัวอย่างจากประสบการณ์จริงของพี่ หรือว่าที่พบเจอมา แล้วก็ที่ได้เรียนรู้มา เพื่อคุณผู้ฟังจะได้ไป apply ใช้กับเคสของคุณเองนะคะ โดยจะผสมผสานทั้งในด้านส่วนตัวและการงาน ที่พี่อ้อยพูดว่าผสมผสานทั้งด้านส่วนตัวและการงานเนี่ย ก็เพราะว่าจริงๆแล้วคนเราอ่ะ มันแยกไม่ได้ค่ะ เรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวมันแยกกันขาดออกจากกันไม่ได้ มันจะต้องพ่วงกันไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรารับฟังอาจจะเป็นเรื่องการงาน แต่ในโมเมนต์ที่เราปรับปรุงแก้ไขตัวเองเพื่อเรื่องการงานเนี่ย แต่มันจะมีผลต่อ แอเรีย อื่นๆของชีวิตด้วย ดีนะคะ แล้วถ้าถามว่าดีไหมถ้าสามารถใช้ชีวิตทำงานอย่างสบายใจ เผชิญปัญหาก็ได้ ไม่มีปัญหาก็ดี งานหนักก็ได้ งานเบาก็ดี ทุกอย่างให้มันลุล่วงไปอย่างดีที่สุดอะ เท่าที่จะเป็นไปได้อะ ทุกคนก็ต้องตอบเหมือนๆกันใช่ไหมคะว่าดี แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จหรอกนะคะ คือไม่มีตำราเล่มไหนในโลกนี้ที่สามารถบอกได้เป็นข้อๆว่าเอ่อจะต้องทำตามสเต็ปยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ไม่มีนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเงื่อนไขรายละเอียดของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันไป แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมีเรื่องหลักๆอยู่เรื่องนึงที่ไม่เรียนรู้ไม่ได้เลยก็คือวิชาคนค่ะ วิชาคนเนี่ยเป็นวิชาสำคัญที่สุดที่ทุกคนต้องใช้ไปตลอดชีวิต แต่ไม่น่าเชื่อเลยว่าไม่มีการสอนในระบบการเรียนการสอน ทั้งๆที่ต้องใช้ต้องเกี่ยวข้องไปทั้งชีวิต เพราะว่าทั้งชีวิตเราอะยังไงก็ต้องเกี่ยวข้องกับคนจริงไหมคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้เรียนรู้วิชาคนเนี่ย ถึงจะฉลาดเก่งมีความสามารถขนาดไหนเนี่ย พี่อ้อยก็คิดว่าตกมาตายได้อะก็เลยอาจจะพูดได้ว่าวิชาคนเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญที่สุดองค์ประกอบหนึ่งเลยของทุกด้านของชีวิต เอาเป็นว่าเราค่อยๆคุยกันไปใน อี พี ต่อๆไปนะคะค่ะ ก่อนจบ อี พี นี้พี่อ้อยขอฝากสองเรื่องค่ะ เรื่องแรกคือชวนให้ทุกคนมองว่าการทำงานหรือการทำหน้าที่ในชีวิตของเราเนี่ย มันเหมือนการเดินทางแต่ละจุด แต่ละจุด เดินไปแบบ connect the dots ของตัวเราเอง ไม่มีใครเหมือนใครค่ะ เดินไปเพื่อเรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ สิ่งนี้แหละค่ะคือสิ่งที่มีค่า และจะนำมาสร้างคุณค่าให้ตัวเราเองได้ มีเงินก็หาซื้อไม่ได้นะคะ ต้องเก็บเกี่ยวเองทำเองเรียนรู้เองผ่านด้วยตัวเอง ไม่ว่ายากไม่ว่าง่ายทุกสิ่งมันคือบทเรียนค่ะ เพราะฉะนั้นต่อไปเราจะค่อยๆมาถอดบทเรียนกัน สนุกค่ะ สนุกแน่นอนเลย แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าปัญหาเป็นเรื่องธรรมชาติที่ทุกคนต้องพบเจอ ดังนั้นไม่ต้องกลัวปัญหาค่ะ แล้วก็วิชาคนเนี่ยเป็นวิชาสำคัญที่ต้องเรียนรู้และฝึกฝน เพื่อความสุขและก็ความเจริญก้าวหน้าในชีวิต และสุดท้ายที่ขอฝากเพิ่มก็คือหลักคิดหรือ mindset ที่ถูกต้อง สิ่งนี้จะเป็นภูมิคุ้มกันให้ชีวิตเราได้ในทุกสถานการณ์เลย เรื่องที่สองที่ขอฝากก็คือ ขอฝากว่า เรื่องที่จะชวนผู้ฟังนะคะ มาเป็นเพื่อนกับพี่อ้อยในโลกของคนทำงานค่ะ ซึ่งเราจะเป็นเพื่อนกันได้ทั้งทางเพจมนุษย์เงินเดือนพันใหม่ทุกช่องทางโซเชียลเลย หรือจะเข้าไปพูดคุยติดตามกับพี่อ้อยทางเพจมนุษย์ป้าท้าเปลี่ยนโลกก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ กับรายการ Age of Wisdom Podcast มนุษย์ป้าพันธุ์ใหม่ให้แนวคิดคนทำงาน สวัสดีค่ะ
Thank you for listening. Please like, follow, and subscribe. See you next week.